วิเศษเลี้ยงน้องนะครับลูก รู้ไหม อ๋อเลี้ยงนะเลี้ยง <laughs> เก่งมากเลยวิเศษจะเลี้ยงน้องใช่ไหมลูก เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แม่ทดสอบนะ แม่จะทดสอบนะคะเอามือขึ้นข้างบนว่าเขาจะมองเห็นหรือเปล่า เขามองตาม มองเห็นเหรอ มองตาม นั่นนั่น นั่น เฮ้ยมองเห็นเหรอลูก เฮ้ยดีใจจัง จริงเหรอลูกหนูมองเห็นเหรอ หนูมองเห็นเหรอ อุ้ยมีตาน้อยๆโผล่ออกมาแล้วเนี่ย มีตาน้อยๆโผล่ออกมาแล้ว กอดมือแม่ใหญ่เลย กอดมือแม่ใหญ่เลยลูก เอ้ยกอดมือแม่ใหญ่เลยนะคะ จ้าลูกจ๋าโอ้สาธุขอให้หนูมองเห็นนะลูกนะ หนูไม่ต้องอยู่กับความมืดนะลูก เออกัดมือแม่ เล่นใหญ่เลยลูก ตัวน้องนอนนะคะนั่นนั่น ตัวน้อยเขานอน จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เกียงยกมือขึ้นอีกนะ นั่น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  นั่น นั่น นั่นมองตามมือ มองตามมืออ่าไม่หันหันมือมาทางนี้หันมือทางนี้จะมองเห็นไหม หรือว่าฟังเสียงหรือว่าฟังเสียงที่แม่เกียงทำมืออ่าแม่เกียงหันมาทางนี้นะ อ่าแม่เกียงไม่ทำมือ แม่เกียงไม่ทำมือ ทำมืออ่ะทำมือมาหูจะอะไรจะดีขนาดนั้น จริงเหรอฮะ ฮะอ่ะมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวนะขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน โดยที่ไม่ทำไม่ทำเสียงมือ ไม่ทำเสียงมือ อ่ะไม่ทำเสียงมือ อันแม่จะทำเสียงมือนะ นั่นนั่นพอทำเสียงมือขึ้นตาม หรือว่าเขาใช้เสียง ใช้เสียงเหรอลูกฮะ หนูใช้เสียงเอาเหรอลูก จ๋าหนูใช้เสียงเหรอคะ ฮะ ไผ่เงินไผ่ทองเปลี่ยนชื่อเป็นไผ่เงินไผ่ทองแล้วนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ตั้งว่าไผ่เงินไผ่ทองไม่งั้นก็เลยชอบชื่อนี้ อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้นะเอามาทางนี้นะเดี๋ยวที่ว่าไม่ทำมือเสียงนะไม่ทำเสียงนะ อ่ะเดี๋ยวแม่จะทำเสียงนะเดี๋ยวแม่จะทำเสียงนะ ทำเสียงก็เดินตาม อ่ะเอามือขึ้นเอามือขึ้น อ่ะ เอามือขึ้นเอามือขึ้น เอามือขึ้น นี่นี่นี่ เขาไม่รู้เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ เอามือขึ้น ไม่รู้ ไม่ทำมือนะทำไม่จะทำเสียงนะ นี่มือขึ้นไม่รู้ นี่ <laughs> เก่งมากเก่งมากลูกไผ่เงินคนนี้คือชื่อไผ่เงินแล้วกันเนาะตัวน้องชื่อไผ่ทองนะ ตัวตัวโตชื่อไผ่เงินตัวน้องชื่อไผ่ทองแล้วกันนะเออไผ่เงินเก่งมากลูกไผ่เงิน เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากอ่ะแม่ทดสอบอีกทดสอบอีก ทดสอบอีกนะอ่ะเอามือมาทางนี้เอามือมาทางนี้ตามไหมตามไหมไม่ตามไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตามเดี๋ยวลองทำเสียงนะเดี๋ยวทำเสียงมือใส่กันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ต้องเดาไม่ต้องเดานี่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 ทำนะ นี่ <laughs> รู้มาก รู้มากรู้มาก <laughs> มีการเดาอยู่ด้วยนะมีการเดาว่าแม่อยากมือขึ้นข้างบน <laughs> อ่ะอ่ะ นี่นี่ก็ทำมือมือถูๆกันอะหูพอได้ยินไวมาก ไม่ไวมากเลยนะคะไวมากเลยลูกเอ้ย เก่งมากเลยมามามา มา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 เร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาแม่หาแม่หาแม่ หาแม่หาแม่หาแม่ หาแม่หาแม่หาแม่เร็ว เร็ว นี่ เอามือขึ้นข้างบนแล้วนะเอามือขึ้นข้างบนแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แสดงว่าเขามองไม่เห็นจริงๆแหละ เห็นไหมเห็นไหม แสดงว่าเขามองไม่เห็นจริงๆแหละอ่านี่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  ทางนี้ทางนี้ลูก ทางนี้ทางนี้ นี่ <laughs> จับมือแม่ได้แล้วนะ เอ๊ะเก่งจัง เก่งจังมามามา มา นี่จับมือแม่ได้แล้ว จับมือแม่ได้แล้วเก่งจัง เก่งมากลูกมีความสุขจังเลยดีใจดูดีใจดีใจจับมือแม่ได้ ดีใจนะคะไปเล่นกับป่าทราย ดีใจที่จับมือแม่ได้ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะอ่ะอ่ะมือขึ้นอยู่บนแล้วนะมืออยู่บนแล้วนะเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่มืออยู่นี่ มืออยู่นี่ อ่ะอ่ะ <laughs> พอแม่ทำมือถูกันเขารู้เลย เขารู้เลยพอแม่ทำมือถูกันเขารู้เลย <laughs> จับมือแม่ได้แล้วมันจับมือแม่ได้แล้วนะ ตัวน้อยตื่นแล้ว ตัวน้อยตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอลูก เอ้า กำลังหลับเอามานอนมานอนตรงนี้ต่อ เอ้าจะเล่นกับน้องเหรอลูกน้องกับน้องจะนอน น้องจะนอนลูก <laughs> มานอนตรงนี้ต่อ มานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มา นี่มาเอ้เอ้น้องขี้แตกแล้ว กินเยอะนะคะ หนูน้อย เตรียมตัวไปหาหมอลูก ไปหาหมอกันนะ หาหมอกันนะคะ รู้ไหมเนี่ย รู้ไหม หืมไปหาหมอตรวจสุขภาพลูก ให้คุณหมอตรวจตาดูนะ ว่าตาหนูมองเห็นหรือเปล่า นะลูกนะ คนเก่งนะลูกนะ อ่ะเดินออกมา เดินออกมา ไปไปเดินกันออกมา เดินกันออกมานะ ไผ่เงิน ไผ่ทอง นะลูกนะ แม่เลือกชื่อนี้แล้วกันนะ ไผ่เงินไผ่ทองนะคะ อ่า ไผ่เงินไผ่ทอง เดี๋ยวไปหาหมอกันนะลูก หาหมอกันนะคะ เออไปหาหมอกันไปหาหมอกันนี่ดูสิ ดูตาสิวันนี้ดูตาวันนี้สิ เอ้ย เอ้ยไหนดูหน่อยสิคะ อืม อืมอืม โอ้โอ้โอ้น้องร้องอ่ะลูกน้องร้องพี่วิเศษก็ร้องตามโอ้เห็นน้องร้องโอ้ เออดูตาชัดๆลูกดูตาชัดๆเออ อันนี้ไผ่เงินนะลูกนะ อ่ะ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  คนนี้เขาก็ร้องตาม คนนี้รู้มาก คนนี้รู้มาก คนนี้ร้องตาม ว่าทำไมเสียงน้องมาจากไหนใช่ไหม อ่ะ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 ไผ่เงินอ่ะดูไผ่ทองก่อน อ่ะลงก่อนลงลงก่อน เดี๋ยวดูไผ่ทองสิ ไผ่ทองสิคะลูกโอ้ยเห็นตาไผ่ทองน่าสงสาร ครับลูก น้องลูกน้องน้อง วิเศษเขาถาม อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่น้องเองน้องน้องน้องเออมีเออด้วยมีเออด้วยน้องลูกน้องมาใหม่ลูก น้องมาใหม่เดี๋ยววิเศษเลี้ยงน้องนะ วิเศษเลี้ยงน้องนะครับลูก รู้ไหม อ๋อเลี้ยงนะเลี้ยง <laughs> เก่งมากเลยวิเศษจะเลี้ยงน้องใช่ไหมลูก วิเศษจะเลี้ยงน้องใช่ไหม โอ้แม่บอกว่าเลี้ยงน้องวิเศษก็บอกเออ เออได้ไงครับสิลูก วิเศษเลี้ยงน้องนะ เออหาก่อนแม่ วิเศษเลี้ยงน้องนะ วิเศษเลี้ยงน้องนะครับลูก รู้ไหม เลี้ยงน้องได้ไหม ฮะ เลี้ยงน้องได้ไหม อ่ะวิเศษเลี้ยงน้อง วิเศษเลี้ยงน้องวิเศษรู้ละ วิเศษรู้ละ วิเศษจะเลี้ยงน้องวิเศษรู้ละ ตาเขา อืมไปท้องลูก ไปเอาแผงเงินนั่งรอแผงเงินนั่งรอไปไป เดี๋ยวลงตะกร้ากันนะลูกนะหาหมอกันไป หาหมอตรวจสุขภาพ ที่ขอนแก่นนะคะ นั่งรอนั่งรอจะไปตรวจสุขภาพ อ่านั่งรอนั่งรอ โอ้เอ็นดูลูก